เนาะ สรุปอริยสัจสี่ คำตรัสที่พระพุทธเจ้ายืนยันว่านี่แหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลกเป็นประโยชน์ที่สุดในโลกคืออริยสัจสี่ปัญญาที่แท้จริงของพุทธะรู้จักอริยสัจสี่ นะเรามาสรุปอริยสัจสี่กัน นะพระไตรปิฎกเล่มที่สี่ข้อที่สิบสี่ นะ อริยสัจสี่คือการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ เมื่อเราปฏิบัติเป็น เราก็จะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ได้ นะ เรามาสรุปอริยสัจสี่กัน พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตรัสรู้อริยสัจสี่นี่แหละนี่เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดที่ เป็นภาระหน้าที่ ของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ที่จะต้องเอาอริยสัจสี่เนี่ย นะไป พึ่งตนและช่วยเหลือมนุษยชาติให้พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับเป็นสิ่งที่ น่าชื่นใจที่สุดในโลกเป็นสิ่งที่ดีที่สุด น่าได้น่าเป็นน่ามีที่สุดประเสริฐที่สุด นะดีที่สุดผาสุกที่สุดประเสริฐที่สุดในชีวิตแต่ละชีวิต พระไตรปิฎกเล่มที่สี่ข้อที่สิบสี่ ดูกราภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แหละเป็นทุกขอริยสัจคือ ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ นะ ความประจวบด้วยสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจาก สิ่งที่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ โดยย่นย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ อันนี้คือทุกขอริยสัจ นะทุกขอริยสัจ นะ โดยสรุปย่อๆนะคนเรา จะเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันจะมีความทุกข์ใจ จะเกิดแก่เจ็บตายขึ้นมาเนี่ย มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย ทุกอริยสัจคือทุกข์ใจ ที่มีกับสภาพในจิต ในกายในเหตุการณ์ นี่ขยายให้ละเอียดขึ้นนะ ที่ผ่านๆมาอาจารย์ขยายว่า ทุกข์ใจ ที่เกิดกับกายกับเหตุการณ์ก็ใช่ ก็ถูกอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วมีทุกข์ใจที่เกี่ยวกับจิตด้วย เช่นยกตัวอย่างนะ ทุกทุกข์ใจทุกข์ใจที่เกิดกับจิตเช่น มัน บรรลุธรรมไม่เร็วดังใจหมายอย่างนี้เป็นต้นนะมันใจมันทำไม่ได้ดังใจหมาย ทำไมมันยังทุกข์อยู่ทำไมมันยัง คิดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ออกทำไมมันลืมอย่างนี้เป็นต้นนะมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยนะมันจิตอย่างเดียวเลยนะแต่บางทีเราก็สามารถที่จะมีทุกข์ใจ ที่จิตของเราทำไม่ได้ดังเราหมายใช่ไหมดังใจเราหมายได้ดังกิเลสหมายมันมันมันก็เกิดทุกข์ขึ้นมาได้ อันนี้ทุกข์ใจนี้ก็ใช่ ทุกข์ใจที่มีกับสภาพร่างกายก็ใช่ นะทุกข์ใจที่มีกับสภาพเหตุการณ์ก็ใช่ นี่คือทุกข์อริยสัจ นะเป็นทุกข์ใจ นะทุกข์ใจที่มีกับ สภาพ นะของจิตของ ร่างกายของ เหตุการณ์นะโอเคนะอยู่ในชุดทุกข์ที่มีกับสภาพจิตคืออะไรนี่นี่นี่เนี่ยอุปาทานขันธ์ห้าเนี่ย มีอยู่ในขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารใช่ไหมอย่างน้อย เนี่ย สังขารหรือว่าวิญญาณเห็นไหม รูปมันก็มีรูปนอกรูปในใช่ไหมเวทนา มันก็คือความรู้สึกในจิต ความรู้สึกในชีวิตเราสัญญาก็คือความจำได้หมายรู้สังขารก็คือการปรุงแต่งวิญญาณก็คือการรับรู้ สรุปแล้วก็จิตวิญญาณ นะคนเรานี่ ก็มีความทุกข์กับสภาพในจิตสภาพในกายสภาพในเหตุการณ์ต่างๆมันมีสภาพทุกข์ใจอยู่เป็นทุกข์อริยสัจ ที่เป็นทุกข์ที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล นะถ้าเรารู้ว่าโอ้นี่มันเป็นทุกข์นะเนี่ย นะรู้ทุกข์เนี่ยจริงๆแล้วรู้ทุกข์นี่ตั้งแต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าความเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์เนี่ยมันจะมีสภาพทุกข์ที่ซ้อนอยู่ในนี้เกิดมันก็ต้องมีความกลัวกังวลหวั่นไหวในแง่นั้นเชิงนี้แก่ก็เหมือนกันเจ็บก็เหมือนกันตายก็เหมือนกัน ถ้ายังมีกิเลสอยู่มันก็จะมีความกลัวกังวลหวั่นไหวกับสภาพในจิตในกายในเหตุการณ์ต่างๆอันนี้เป็นทุกข์อริยสัจนะความประจวบด้วยสิ่งไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์นี่ถ้าไปเจอสิ่งที่เราชังเนี่ยมันทุกข์เลยความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักคือสิ่งที่เราชอบก็เป็นทุกข์เห็นไหม ทุกข์อริยสัจนี่มันก็จะชัดว่าโอ้ไปเจอเรื่องที่ชังก็ทุกข์เนาะ พลัดพรากจากเรื่องที่ชอบก็ทุกข์เนาะ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์เนี่ยเป็นสัจจะอย่างเงี้ย นะ มันก็ ทุกข์เพราะมัน ไปอยากได้สิ่งที่มันไม่ได้ ไปอยากได้สิ่งที่มันยังไม่ได้ตอนนั้นมันก็ทุกข์ นี่แหละ โดยย่นย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ อุปาทานก็คือกิเลสที่มันกบดาน ตัวชอบชังสุขทุกข์อยากยึดมั่นถือมั่น ว่าถ้าได้ตามที่อยากสุขใจชอบใจไม่ได้ตามที่อยากทุกข์ใจไม่ชอบใจนั่นแหละที่มันกบดานอยู่ในขันธ์ห้าของเรา ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกบดานอยู่ในนี้ นะกบดานอยู่ในนี้กับสภาพของจิตใจร่างกายเหตุการณ์ต่างๆนี่แหละย่อๆอยู่ตรงนี้เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่านะคนที่รู้จัก อันใดอันหนึ่งในอริยสัจสี่ถ้ารู้จักอย่างแจ่มแจ้งใช้ท่านใช้คำว่าปัสสะ นะปัสสะปัสสี เห็น เห็นอย่างลึกซึ้ง เห็นอย่างลึกซึ้งนี่จะรู้ อันอื่นทั้งหมด ถ้ารู้ ทุกข์ก็จะเหลืออีกสามข้อ สมุทัยนิโรธมรรคถ้ารู้ เหตุแห่งทุกข์ก็จะรู้อีกสามข้อ ถ้ารู้นิโรธก็รู้อีกสามข้อถ้ารู้มรรคก็รู้อีกสามข้อถ้ารู้อย่างปัดสีรู้อย่างเข้าใจแจ่มแจ้ง นะเข้าใจแจ่มแจ้งจะทะลุหมดเลย บางท่านนี่อ่านหัวข้อเดียวโอ้ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์โอ้ทุกขอริยสัจ อยู่ในนี้เนี่ยมันมีทั้งทุกข์ทั้งเหตุแห่งทุกข์อยู่ด้วยกันใช่ไหม ทุกข์ก็คืออะไรเนี่ยมันไม่ได้ตามที่อยากใช่ไหมแล้วมันทุกข์ใช่ไหม พอเรารู้ว่าทุกข์ โอ้ไม่ได้ตามที่อยากแล้วทุกข์โอ้โหทุกข์เพราะมันไม่ได้ตามที่อยากมันก็เพราะเข้าไปก็คือเหตุใช่ไหมเพราะมันไม่ได้ตามที่อยาก เพราะมันไปอยากได้สิ่งที่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสภาพดับทุกข์ก็คือ ก็ต้อง สภาพดับทุกข์ก็คือมันไม่มีทุกข์นั่นแหละ มันไม่มีทุกข์ก็คือ แล้ววิธีดับทุกข์ทำไง วิธีดับทุกข์มันก็ ไม่ต้องไปอยาก สภาพดับทุกข์ก็คือ ก็มันไม่ต้องไปอยากได้อันที่มันไม่ได้ ใช่ไหมสภาพดับทุกข์น่ะไม่ต้องไปอยากได้อันที่มันไม่ได้ แล้ววิธีดับทุกข์ก็คือไม่ต้องอยากได้อันที่มันไม่ได้ มันกลายเป็นอันเดียวกัน สภาพดับทุกข์กับวิธีดับทุกข์มันจะซ้อนไป สภาพดับทุกข์ก็คือพ้นทุกข์นั่นแหละ พ้นทุกข์จากการอยากได้ในสิ่งที่มันไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนิโรธวิธีดับทุกข์ก็อย่าไปอยากได้อันที่มันไม่ได้ จะไปอยากได้อันที่มันไม่ได้ ก็ต้องเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง ว่าอยากได้เนี่ยมันทุกข์มันไม่อยากได้แต่มันไม่ทุกข์ใช่ไหมเป็นวิทยาศาสตร์ เนี่ย บางทีคนที่เข้าใจข้อเดียวนี่กลายเป็นเข้าใจทุกข้อเลยนะเนี่ย เข้าใจข้อเดียวนะเข้าใจทุกข้อเลยถ้าเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ถึงเรื่องกรรมดีกรรมชั่ว เข้าใจถึงกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งมีพื้นฐานอันนี้เนี่ย บางทีได้หัวข้อเดียวรู้ว่าอุ๊ยนี่มันกำลังทุกข์ใจนี่เฮ้ย มันทะลุไปหมดเลยแต่ปัญญาที่พิจารณาซ้ำๆๆๆพิจารณาเหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์นี่เราทำจนคล่องแล้วพอเราจับได้อุ้ยนี่มันทุกข์มานี่วานี่คือสิ่งที่เราต้องกำจัดนี่วา ทีนี้ยังไม่ทันได้คิดที่จะกำจัดเลยมันตายซะแล้วทุกข์เพราะอะไรเพราะปัญญาที่กำจัดเนี่ยมันมันคล่องแล้วมันเก่งแล้ว มันคล่องแล้วมันเก่งแล้วมันพรวดเดียวเลยมันทำอัตโนมัติเลย พรวดเดียวเลย อย่างนี้เป็นต้นนะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเนี่ยถ้าใครรู้อันใดอันหนึ่งนะ จะรู้ทั้งหมดเลยถ้ารู้แจ่มแจ้งแท้ที่จริงรู้แจ่มแจ้งก็คือเราทำมาจนคล่องนั่นแหละ ทำมาจนมันคล่องนะแต่อันใดอันหนึ่งเท่านั้นนะ ได้หมดทุกอัน นะอ้าวลองมาฟังต่อ นี่คือทุกข์นะหรือเขาบอกเนี่ยใช่ไหมไปเจอสิ่งที่ชังอุ้ยชังอันนี้โอ้ชังมันทุกข์นี่ ใช่ไหม ก็รีบแก้ไขเลยรีบไม่ชังเลยหายทุกข์เลยอ้าวพลัดพรากจากสิ่งที่ชอบเป็นทุกข์นี่เอ้าก็อย่าไปชอบมันสิ <laughs> อย่าไปชอบมันสิใช่ไหมมันเป็นทุกข์พลัดพรากจากสิ่งที่ชอบก็เป็นทุกข์เราไม่ต้องไปชอบซะ ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นซะก็ไม่ทุกข์ หรือเอาประโยชน์ได้ซะใช่ไหมเออ พลัดพรากแล้วเป็นทุกข์เนี่ยโอ้มันรู้สึกว่าเสียใช่ไหมรู้สึกว่าเสีย รู้สึกว่าเสียหาย ก็เอาประโยชน์จากความเสียหายซะก็ชอบซะก็จบแล้วอย่างนี้เป็นต้นมันซ้อนถ้าเราถ้าเราเก่งเนี่ยปัญญาเราจะเต็มรอบแบบพลิกไปพลิกมาที่จะให้มันไม่ทุกข์อ่ะ จะเก่ง เพราะคนมีปัญญามากๆอ่านข้อเดียวนี่หายทุกข์เลยนะ อ่านประเด็นว่าอะไรคือทุกข์อริยสัจเนี่ยนี่แหละคือทุกขอริยสัจ ใครเห็นสภาพนี้คือเห็นทุกขอริยสัจหมดคือความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์นี่ เราก็จะเห็นได้หมดละทุกข์ทั้งเหตุการณ์ทุกข์ทั้งร่างกายทุกข์ทั้งจิตที่ทุกข์นะสภาพในจิตที่ทุกข์ นะก็จะรู้ว่าใจที่มันทุกข์ ใจที่เป็นทุกข์กับ สภาพจิตสภาพกายสภาพเหตุการณ์ ความประจวบด้วยสิ่งไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์นี่เห็นแล้วว่าโอ้ชังเนี่ยก็ทุกข์เนาะ ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์เนี่ยก็ทุกขอริยสัจนั่นเนี่ยโอ้มันพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักก็รู้สึกทุกข์เลย ไปเจอสิ่งที่ชังทุกข์เลย อย่างเงี้ย ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์โอ้ไม่ได้ดั่งใจหมายแล้วมันก็ทุกข์ เห็นไหมมันทุกข์ขึ้นมา เนี่ยเป็นทุกขอริยสัจทั้งนั้นแหละเนี่ยในนี้มีทั้งทุกข์เหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์อยู่ด้วยกันหมดถ้าใครมีปัญญา พลั่วเลยได้หมดเลย โดยย่นย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์นะอาจารย์อธิบายไปแล้วเมื่อกี้ นะ อุปาทานขันธ์ห้าก็คือกิเลสที่กบดานอยู่ในชีวิตนั่นแหละเป็นทุกข์ นะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แหละเป็นทุกขสมุทัยอริยสัจ นะเหตุแห่งทุกข์คือ ตัณหาอันทำให้เกิดอีกนะนี่เหตุแห่งทุกข์ก็หาตัณหาให้เจอเพราะฉะนั้นเวลาเรามีความทุกข์ขึ้นมามีทุกข์ใจขึ้นมานะมันไม่เบิกบานนั่นเองมันไม่เบิกบานไม่แจ่มใสทุกข์นี่มันสภาพเศร้าโศก นะ หดหู่ซึมเศร้าอึดอัดฟุ้งซ่านกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวนั่นแหละมันสภาพไม่ดีในใจเรารู้มันไม่ใช่เบิกบานไม่ใช่ความสุขเราก็รู้ทุกข์เกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยมันต้องอยากอันใดอันหนึ่งแน่ๆเลยมันต้องมีตัณหา มีความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นแน่ๆเลยว่าถ้าได้ตามที่อยากจะสุขใจชอบใจไม่ได้ตามที่อยากจะทุกข์ใจไม่ชอบใจมันเป็นเรื่องไหนก็ตามหาเลยเหตุแห่งทุกข์สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ตามหาเข้าไปเลยทุกขสมุทัยอริยสัจเหตุแห่งทุกข์จี้เข้าไปตามเข้าไปมันเรื่องไหน มันประเด็นไหน อยากได้ประเด็นไหนที่มันไม่ได้ดังใจเราก็ เราก็ซ้อนเข้าไปหาเนี่ยอันนี้แหละนะปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ซ้อนกัน นะ เชื่อมโยงกันได้เอ๊ะมันอยากได้อะไรนะแล้วมันไม่ได้มันอยากได้อะไรนะแล้วมันไม่ได้มันต้องมีอะไรสักอย่างที่เราอยากได้แล้วไม่ได้เท่านั้นแหละมันถึงจะทุกข์เราก็ตามหาให้เจอ ทีนี้มันจะง่ายถ้ามันเป็นเรื่องเดียว ถ้าประเด็นนั้นน่ะมันเหลี่ยมเดียวมุมเดียวมันจะง่ายเขาเรียกว่าความโลภความโกรธ มันง่ายถ้าโลภหรือโกรธอันใดอันหนึ่งมันง่ายแต่ถ้าความหลง มันจะยากโมหะ ถ้าโลภะโลภโทสะโกรธมันจะง่ายมันตัวเดียวเนี่ยมันจะง่ายแต่ถ้าไปถึงโมหะหลงเนี่ยมันจะยากโมหะแปลว่าอะไรมั่ว โมหะแปลว่ามั่ว มันหลงคือมันมั่วมันหลายตัว เรื่องเดียวนะมันหลาย มันกิเลสมันหลายตัวโอ้ยนะเหตุการณ์เดียวมันทั้งอบายมุขทั้งกามทั้งโลกธรรมทั้งอัตตา อย่างเงี้ยเป็นต้นนะมันปนอยู่ในเรื่องเดียว ปนอยู่ในเรื่องเดียวนั่นน่ะเหตุการณ์เดียวนี่นะ โอ้เหตุการณ์เดียวนี่กลัวทั้งเสียหน้ากลัวทั้งเสียทรัพย์สมบัติกลัวทั้งจะไม่ได้เสพกามกลัวจะไม่ได้เสพอบายมุขกลัวจะไม่ได้ดีดังใจหมายแง่นั้นเชิงนี้มันลุ่มไปหมดเลยมันมั่วมั่วมั่ว มันทั้งหมดมีทั้งอบายมุขทั้งกามทั้งโลกธรรมทั้งอัตตา แล้วต้องไม่รู้กี่เหลี่ยมกี่มุมนะมันมั่วมั่วอยู่ในนั้นนะมันจะอ่านยาก อันนี้มันจะอ่านยากถ้าเป็นโมหะมันมั่ว นะมันจะอ่านยากเพราะฉะนั้นต้อง อ่านได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น บางทีนะเราถ้ามันมั่วๆนี่นะ ถ้าเราจับได้แค่ประเด็นเดียวเราล้างประเด็นเดียวเนี่ยมันก็จะเบาไปหนึ่งประเด็นแต่มันจะยังเบาไม่หมดนะเพราะอะไรเพราะว่ามันยังมีตัวที่เหลือ โมหะแปลว่ากิเลสลุมถ้าจะว่าง่ายๆนะ กิเลสหลายตัวมันลุมเรา พร้อมกัน มันมั่วคำว่ามั่วนี่คือมันตะลุมบอลเลย กิเลสหลายตัวมันตะลุมบอลเราพร้อมกันน่ะกิเลสหลายตัวตะลุมบอล พร้อมกัน คราวเดียวตะลุมต้องรู้กี่ตัวกี่เหลี่ยมกี่มุมมันซัดเราเราเลยโอ้โหไม่รู้จะรบกับตัวไหนเลยนะ มันมั่ว เพราะฉะนั้นเวลาจะเลิกมันก็ต้องเลิกทีละตัวทีละอย่างเอาเอาฉันได้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรฉันรู้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรฉันรู้เท่าที่ฉันรู้ก็แล้วกัน ก็กำจัดไปได้หนึ่งตัวไปจับตัวไหนได้ว่ามันอยากได้เรื่องไหนบ้างก็กำจัดมันไปหนึ่งตัวพอกำจัดได้หนึ่งตัวเราก็ลดทุกข์ไปได้หนึ่งตัวแล้วใช่ไหมที่เหลือค่อยตรวจต่อว่าเอ๊ะมัน มันเหลี่ยมไหนมุมไหนอีกในเรื่องเดียวกันเนี่ย มันอบายมุขกามโลกธรรมอัตตาเหลี่ยมไหนมุมไหนอีก นะเราก็ตรวจไปอีกกำจัดไปอีกตรวจไปอีกกำจัดไปอีกตรวจไปอีกกำจัดไปอีกค่อยๆกำจัดไป แล้วมันก็จะหายมั่วไปเรื่อยๆหายเมาหายมั่ว หายหลงนั่นแหละนะโมหะมัน ความ มั่วความหลงมันก็จะหายหลงไปเรื่อยๆมันจะรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆมันค่อยๆคลี่คลายไปเป็นส่วนๆไป นะ นั่นตรวจหาตัณหา ทุกขสมุทัยอริยสัจคือตัณหาอันทำให้เกิดอีกนะตัณหาอันทำให้เกิดอีก นะความอยาก ความอยากแบบยึดมั่นถือมั่น ไม่ว่าด้านชั่วด้านดีได้ตามที่อยากจะสุขใจชอบใจไม่ได้ตามที่อยากจะทุกข์ใจไม่ชอบใจกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปนี่แหละมันทำให้หดหู่ซึมเศร้าอึดอัดฟุ้งซ่าน กลัวกังวลระแวงหวั่นไหว นะอาการไม่สบายในจิตจะเกิดขึ้น เนี่ย ตัณหาทำให้เกิดอีกเกิดทุกข์อีกเกิดมามีชีวิตแบบทุกข์ๆอีก ประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิน มีปกติเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆเนี่ยเจาะเข้าไปเลยว่ามีอะไรที่มันรู้สึกว่าถ้าได้แล้วมันจะเป็นสุขใจชอบใจ นะมันจะเพลินนะได้สมใจอยากมันจะเพลินมันจะสุขใจชอบใจเพลินกำหนัดนี่มันอยากได้อยากได้อยากเสพ ในอำนาจความเพลินความสุขใจชอบใจมันได้แล้วมันสุขใจมันชอบใจตรวจหาเรารู้สึกว่าเราได้อะไรแล้วเราจะสุขใจชอบใจเราได้อะไรแล้วมันจะสุขใจชอบใจ ถ้าไม่ได้แล้วมันจะทุกข์ใจไม่ชอบใจก็ตรวจหา เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆอารมณ์สมใจอยากนั่นแหละมันมีอันนี้แหละที่มัดไว้ประกอบไว้ คือกามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหาเราก็ตรวจให้เจอ กามตัณหานี่มันอยากมากถึงขั้นละเมิดทางกายทางวาจา หยุดยั้งกายวาจาไม่ได้เรียกว่ากามตัณหา ภวตัณหาเนี่ยสามารถกำจัดกิเลสได้ ลดกิเลสได้กำจัดได้ไปเป็นลำดับจนถึงขั้นไม่ละเมิดทางกายทางวาจาแต่อยู่ข้างในภวะภวะข้างในข้างในอ่านอาการข้างใน นะที่มันยังอยากได้แล้วไม่ได้มันก็เลยยังไม่สดชื่นเท่าที่ควร ไม่เบิกบานไม่สดชื่นเท่าที่ควร นะก็กำจัดออกไปวิภวตัณหานี่มีสองแบบ วิภวตัณหานี่ ความอยากอันวิเศษที่อยู่ข้างในก็อยากให้เกิดดีนั่นแหละ การอยากให้เกิดดีนี่มันก็มีสองอย่างแบบทุกข์กับแบบไม่ทุกข์ แบบกิเลสกับแบบไม่มีกิเลส แบบมีกิเลสก็นี่แหละได้เกิดดีดังใจหมายแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ ลดกิเลสได้หรือได้ดีแง่ไหนเชิงไหนจะสุขใจชอบใจ ไม่ได้ก็จะทุกข์ใจไม่ชอบใจ นะนี่แบบกิเลสเราเจอเราก็ต้องล้างแบบพุทธะเปลี่ยนให้เป็นแบบพุทธะจะได้ไม่ทุกข์ เปลี่ยนให้เป็นแบบพุทธะจะได้ไม่ทุกข์ คืออยากให้เกิดดี อยากให้ชั่วหมดไปอยากให้เกิดดีแต่ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่น อยากแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิด จะเป็นดั่งใจหมายหรือไม่อยากให้เกิดแล้วก็พยายามภาคเพียรทำเต็มที่เท่าที่ทำได้ ได้เท่าไหร่ก็ช่างมัน เกิดไม่เกิดเราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว แบบนี้เราก็ไม่ทุกข์นะเราเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งแล้วปล่อยวางให้เป็นไปตามวิบากของแต่ละชีวิตมันก็จะไม่ทุกข์ นะและสุดท้ายทุกชีวิตก็จะพ้นทุกข์ในที่สุดเมื่อใช้วิบากหมดเมื่อทำดีมากพอได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรม ถึงที่สุดแล้วก็เข้าใจและปฏิบัติได้ก็พ้นทุกข์ในที่สุด นะไม่เร็วก็ช้าไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าหรือไม่ก็ชาติอื่นๆสืบไป <laughs> นะอ้าวนั่นนี่คือ ก็ทำให้มันถูกต้อง เมื่ออ่านตัณหาที่เป็นทุกข์ได้แล้วก็ปราบมันอ่าการจะปราบก็ต้องรู้เป้าหมายนะปราบมันจะเป็นยังไงดูกราภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แลเป็นทุกขนิโรธอริยสัจ นะ ทุกขนิโรธนะอะไรเป็นทุกขนิโรธส่วนว่ามันนำทุกข์ทั้งมวลมาให้อย่างไรอธิบายไปแล้วนะตั้งแต่อยากเนาะเดี๋ยวกรรมไอเนี่ยทุกขสมุทัยอริยสัจเนี่ยได้อธิบายไปแล้ว ว่าตัณหามันทำให้เกิดทุกข์อย่างไรเนาะตั้งแต่อยากอยากได้ก็เป็นทุกข์กลัวจะไม่ได้ก็เป็นทุกข์ได้กลัวหมดไปก็เป็นทุกข์ นะเสียพลังไปอยากเสียพลังไปดันความอยากออกอีกก็เป็นโรคได้ทุกโรคนะอยากได้มากๆทำชั่วได้ทุกเรื่องเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามก็ เป็นวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกับชั่วกันนั่นแหละ อันนี้มันก็เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล นะอันนี้มันเป็นทุกข์แล้วจริงๆมันก็ไม่ใช่สุขหรอกอยากมันก็เป็นทุกข์ได้สมใจอยากก็แค่ลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งละลายไปนั่นแหละ นี่แหละถ้าเราเข้าใจทุกข์อันนี้แจ่มแจ้งว่ามันเป็นเหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันก็ต้องรู้ว่ามันเป็นเหตุอันนี้แล้วมันทำให้เกิดทุกข์ยังไงยังไงใช่ไหมพอรู้ทั้งสายเป็นไง พอรู้ทั้งสายก็รู้ทั้งหมด <laughs> รู้ทั้งสายก็รู้ทั้งหมดพอรู้ทั้งหมดเป็นไงทุกข์ก็ดับ ทุกข์ดับเป็นไงก็เห็นนิโรธ <laughs> ก็จะรู้วิธีดับทุกข์พอพิจารณาไปกิเลสมันหลอกเราไม่ได้ใช่ไหมมันก็ตายตายก็เห็นนิโรธ <laughs> เพราะฉะนั้นรู้จักอันใดอันหนึ่งก็จะรู้จักทั้งหมด นะรู้จักอันใดอันหนึ่งจะรู้จักทั้งหมด นะ คือเอาละนะต่อไปก็เนี่ยดูกราภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลเป็นทุกขนิโรธอริยสัจ นะทุกขนิโรธ นะอันนี้เป็นสภาพดับทุกข์ คือ ตัณหานั่นแลดับโดยไม่เหลือ นะสภาพนิโรธสภาพดับทุกข์ คือตัณหานั่นแลดับโดยไม่เหลือ เพราะฉะนั้นตัณหาความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นต้องดับโดยไม่เหลือ ต้องไม่เหลือความอยากแบบยึดมั่นถือมั่น นะความอยากที่เป็นทุกข์หนึ่งไม่ต้องอยากเลยก็ได้สองอยากก็ได้แต่ต้องไม่ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าจะได้หรือไม่ได้เอออยากให้เกิดนะแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิด มันจะเกิดเร็วช้าชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนก็ช่างมัน เราก็ไม่มีอะไรทุกข์แล้ว ถ้าความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นดับนี่มันไม่เหลือนี่มันจะพ้นทุกข์เลย มันจะสบายใจไร้กังวลเลย นะ ด้วยมรรคคือวิราคะข้อปฏิบัติ มรรคมีองค์แปดทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์คือวิราคะ ย่อมาที่วิราคะคลาย ความชอบชังสุขทุกข์อยากยึดมั่นถือมั่นออกไป วิราคะนี่ราคะก็ในไข้เสพในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั่นแหละวิก็แปลว่า ยิ่ง ยิ่งยิ่งด้านดีสุดกับด้าน แย่สุดมันก็ต้องเป็นด้านดีสุดสิเพราะว่าทางพ้นทุกข์ด้านดีสุดก็คือคลายราคะออกไป วิราคะก็คือคลายราคะออกไป นะคลาย สุขปลอมทุกข์จริง นะคลายตัวชอบตัวชังออกไป ชอบที่ได้ตามที่อยากชังที่ไม่ได้ตามที่อยาก สุขที่ได้ตามที่อยากทุกข์ที่ไม่ได้ตามที่อยากก็คลายออกไป วิราคะคลายตัวชอบชังสุขทุกข์ อยากแบบยึดมั่นถือมั่นออกไป คลายได้แล้วเป็นไงสละทิ้งเลยสละสละขึ้นปล่อยไปไม่พัวพันนะอย่าไปพัวพันกับมันไอ้กิเลสเนี่ยจิตที่มีกิเลสเนี่ยเอาให้เกลี้ยงเลยไม่ต้องไปพัวพันกับมัน ก็พ้นทุกข์ก็สบายใจไร้กังวล นะอะไรเกิดอะไรดับก็ไม่ทุกข์เพราะว่าไม่ได้ มีความชอบชังไม่ได้มีสุขทุกข์ไม่ได้อยากไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นโอ้ สุขสบายใจไร้กังวล นะ ไม่เสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่เสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์พลังก็กลับมาเป็นของเราทั้งหมดเลยโอ้ ดูดสิ่งดีเข้าดูด นะสารและพลังงานที่เป็นประโยชน์มาเลี้ยงชีวิตสลายตัวที่เป็นโทษออกไปจากชีวิตก็แข็งแรงเลย เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งก็ไม่ทำชั่วแล้วทำแต่ดีแล้ว นะทำแต่ดีนะ พอรู้ความจริงตามความเป็นจริงอะไรเป็นประโยชน์เป็นโทษก็ทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ทำสิ่งที่เป็นโทษ เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามก็เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกับชั่วกัน นี่แหละเป็นนิโรธที่โอ้โหยอดเยี่ยมดีเยี่ยมที่สุด ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แหละเป็นทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนะข้อปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ คืออริยมรรคมีองค์แปดนี้แหละ ทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์คือปัญญาเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิมีปัญญาเห็นชอบ นะว่าจะกำจัดทุกข์อย่างไรนะมีสัมมาทิฏฐิสิบก็ไม่อธิบายตอนนี้นะสัมมาทิฏฐิสิบนะมีการความคิดความเข้าใจที่ถูกต้องว่า จะดับทุกข์ยังไง ทุกเหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์และวิธีดับทุกข์ทำยังไง ปัญญาเห็นชอบว่าตั้งโดยย่อก็ตั้งศีลมากำจัดกิเลส ตั้งศีลมากำจัดกิเลสอ่านอาการกิเลสออก แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ของกิเลส ความไม่มีตัวตนของกิเลสประโยชน์ของการไม่มีกิเลสจนเข้าใจในระดับที่เข้าใจเรื่องกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งจนสลายกิเลสได้สลายวิปลาสสี่ได้ จนพ้นทุกข์ในที่สุดนี่เป็นมีปัญญาเห็นถูกต้องอย่างเงี้ยทำไปเป็นลำดับทีละเรื่องทีละเรื่องไป นะก็จะคิดได้ถูกเป็นสัมมาสังกัปปะพูดได้ถูกเป็นสัมมาวาจาทำได้ถูกเป็นสัมมากัมมันตะถูกศีล ถูกศีลสมาธิปัญญา นะประกอบกิจกรรมการงานได้ถูกศีล นะ ภาคเพียรได้ถูกศีลมีสติได้ถูกศีล นะภาคเพียรทั้งทำงานนอกงานในไปพร้อมๆกัน งานนอกงานในทำไปพร้อมๆกันทำสัมมาอาชีวะพร้อมกับงานใน นะการคิดพูดทำให้ถูกต้อง นะก็ทำไปพร้อมกันอย่างมีสัมมาสติเป็นสติปัฏฐานสี่ นะเป็นสติสัมโพชฌงค์เป็นสติปัฏฐานสี่ แล้วก็ปฏิบัติอย่างตั้งมั่นเป็นสัมมาสมาธิ นะก็เป็นสัมมาสมาธิปฏิบัติอย่างตั้งมั่นจนสามารถกำจัดกิเลสกำจัดทุกข์ได้ก็เป็นสมาธิที่เป็นผลพ้นทุกข์ ก็เป็นสมาธิที่เป็นผลพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับ นี่คือมรรคมีองค์แปดทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์ นะก็จะเป็นมรรคมีองค์แปดที่ครบ <coughs> พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ทีนี้ถ้า